เรื่องเล่า ประตูสีแดง ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขียวขจี มีบ้านหลังหนึ่งที่ทุกคนต่างหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึง บ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากบ้านร้างหลังอื่นๆ คือ ประตูสีแดง ที่ดูสดใสราวกับเพิ่งทาสีมาใหม่ๆ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ชาวบ้านต่างเล่าขานกันว่า ประตูสีแดงนั้นคือทางเข้าสู่โลกอีกโลกหนึ่ง ใครก็ตามที่เปิดประตูนั้นออกไปจะไม่มีวันกลับมาอีกเลย แต่ก็มีบางคนที่บอกว่าได้ยินเสียงเพลง และเสียงหัวเราะดังมาจากบ้านหลังนั้นในยามค่ำคืนหนึ่ง เด็กหญิงวัย 10 ขวบ ชื่อ น้ำใส เป็นเด็กที่ช่างสงสัยและไม่กลัวอะไร เธอได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านประตูสีแดงจากเพื่อนๆ และตัดสินใจที่จะพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเอง คืนหนึ่งน้ำใสแอบออกจากบ้าน พร้อมกับไฟฉายเล็กๆ เธอเดินผ่านป่าไปยังบ้านหลังนั้น แสงจันทร์สาดส่องลงมาทำให้บ้านดูน่ากลัวยิ่งขึ้น แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ เมื่อเธอเดินถึงประตูสีแดงหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเธอเอื้อมมือไปจับลูกบิดประตูและค่อยๆเปิดมันออก สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอตะลึงไม่ใช่โลกที่น่ากลัวอย่างที่ทุกคนบอก แต่เป็นสวนสวยที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใส และเด็กๆมากมายที่กำลังวิ่งเล่นและหัวเราะอย่างสนุกสนาน เด็กๆเหล่านั้นหันมามองน้ำใสและยิ้มให้กับเธอ ยินดีต้อนรับ เด็กคนหนึ่งพูด ที่นี่คือโลกของความสุขและความฝัน น้ำใสเดินเข้าไปในสวน และพบว่าเวลาที่นี่ผ่านไปช้ามาก เธอเล่นกับเด็กๆจนลืมเวลาไปเลย เมื่อเธอตัดสินใจที่จะกลับบ้าน เธอพบว่าตัวเองกลับมาอยู่ที่หน้าประตูสีแดงอีกครั้ง แต่เมื่อเธอกลับมาหมู่บ้าน เธอพบว่าเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ตั้งแต่นั้นมา น้ำใสก็มักจะแอบไปที่บ้านประตูสีแดงบ่อยๆ เพื่อพบกับเพื่อนใหม่ และสนุกสนานในโลกแห่งความฝัน แต่เธอไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะเธอรู้ว่าบางความลับก็ควรเก็บไว้เป็นเรื่องราวของตัวเอง และบ้านประตูสีแดงก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางป่าเขียวขจี รอคอยคนที่กล้าพอจะเปิดประตูนั้นออกไป